โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณท็อปด้วยนะครับ สวัสดีชาวนอนหนังด้วย ถ้ามีโอกาส ก็ <coughs> มาเริ่มกันเลย อืม อธิบายยังไงดีอะ เรื่องของเรื่องเนี้ย จะพูดยังไงให้มันง่ายดีวะ มันซับซ้อนแล้วมันก็เยอะอะครับ เอาว่าลองทำตามดูก่อนแล้วกันนะ คลิกขวาที่ My Com นะครับ กด Manage กดไปเลย ปุ๊บ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่ง ทีเนี้ยให้เรากดไปที่ Share Folder นะครับ Share Folder แล้วกดแชร์อีกทีหนึ่ง ตรงเนี้ยโดย default ของ Windows หลังจากเราลง Windows เสร็จนะครับ ทุกเครื่องเลย มันจะมี Drive C กับ Drive D ตามที่เราแบ่งผ่านไว้ตอนลง Windows แต่ของผมเป็น F ไอ้สามตัวเนี้ย ส่วนใหญ่อะเวลาจะถ่ายโอนไฟล์ข้ามไปที่ไหนที่หนึ่งหรือว่าจะใช้การ Remote Execute Command Prompt ก็คืออืม Remote Exploit อะครับ มันต้องใช้ผ่านตัวเนี้ย Remote Exploit คือการที่เราอยากจะเข้าไป control เครื่องของอีกเครื่องหนึ่งอะโดยที่เราสามารถเจอ ไอ พี เขาและอยากเข้าไป control เนี่ย มันจะวิ่งไปที่เครื่องนั้น เสร็จแล้วก็จะวิ่งผ่าน service ตัวนี้ตัวหนึ่งที่เราเปิดแชร์ไว้ เพื่อให้เราได้ command prompt ของเครื่องนั้นมา โดยที่เหยื่อเนี่ยจะไม่รู้ตัวเลยว่าถูกใช้ command prompt อยู่ command prompt คืออะไรเป็นเนี่ยนี่ครับ อีแบบเนี้ยคือเราสามารถ control ทุกอย่างในเครื่องนั้นได้ทุกอย่างเลยนะครับ เราจะไม่เห็นว่ามันเป็นการรีโมทแบบรีโมทหน้าเดสก์ท็อปเหมือนทั่วไปที่ ไอ ที มา service เราเวลาเขามารีโมททำงานแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่แฮกเกอร์เนี่ยจะสามารถคุมเครื่องคุณได้ สามารถเอาข้อมูลเข้าออกได้หมดทุกอย่างผ่านไอตัวแชร์เนี้ย ถ้าสมมุติเครื่องคุณโดน exploit ไปแล้วนะครับ แล้วเขาจะหลังจากที่เขาได้ exploit เนี่ยมันคือการที่เราเขาเอาไฟล์โยนโยนมาให้เราสักไฟล์หนึ่งเนี่ย แล้วกด double click ไปเนี่ย มันจะวิ่งไปที่ มันจะวิ่งข้อมูลนะ payload มันจะวิ่งไปที่ฝั่งเขา payload คือแบบชุดข้อมูลคำสั่งบางอย่างที่เราฝังไว้ในไฟล์นั้นน่ะ มันจะวิ่งกลับไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ของแฮกเกอร์ พอมันพอมัน connect กับคอมพิวเตอร์แฮกเกอร์มันจะได้ช่องทางแล้ว หลังจากได้ช่องทางเนี่ยเขาก็จะมา execute command prompt ผ่านตัวนี้แหละ ถ้าเราปิดมันนะครับ stop sharing เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะทำให้เขาไม่สามารถ remote exploit ได้อีกต่อไป โดยสิ้นเชิงนะครับ ส่วนอีก สอง ตัวเนี้ย ปกติแล้วเนี่ยเราเปิดไว้เพื่อสมมติทำงานในองค์กร มันจำเป็นต้องมีการแชร์ไฟล์ ซึ่งเราแบบคลิกขวาสร้างโฟลเดอร์มาแล้วกดแชร์เนี่ยให้คนอื่นเข้ามาผ่าน ไอ พี เราแล้วเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เราแชร์ไว้ เพื่อแชร์งานออกไป แต่ถ้าเราไม่มีความจำเป็นในการต้องแชร์งานเนี่ยแนะนำให้ปิดไปเลยครับ เพราะมันสามารถเข้ามา Copy ไฟล์ข้ามไปได้ ข้าม network ข้ามอะไรไปได้ ถ้าเราเปิดอันนี้ไว้นะครับ ปิดไปให้หมด ปิดไปเลย ปิด เออเอ้ย เนี่ย ง่ายๆแค่นี้ครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คือไอ้คำสั่งพวกนี้มันยังสามารถ เกิด Windows Update หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจ แล้วมันเกิดกลับมาเหมือนเดิมเป็น default เนี่ย ผมแนะนำให้ไป ไปแก้ค่า registry บางตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้มันเป็นค่าอย่างเงี้ยไว้ตลอด เราจะได้ไม่โดน execute command prompt แล้วก็ไม่โดนแบบโยนไฟล์ออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ วิธีการปิดใน registry ก็คือเข้า regedit regedit โอเคโอเค มาต่อกันเลยนะครับตะกี้หลุดไปรอบที่สามแล้ว <laughs> อัดจนจบไปสามรอบแล้ว พูดใหม่อีกแล้วกู เอาใหม่ ก็ registry นะครับ กด Windows R มันจะขึ้น run มาให้พิมพ์คำว่า registry อย่างนี้ แล้วกด enter ไป ผมกดไม่ได้เดี๋ยวมันหลุดอีก โปรแกรมเปิด registry แล้วมันเด้งออกเลยครับ โปรแกรมอัดหลังจากเปิด registry มาจะได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับ เอ้ยเดี๋ยวไม่ทัน เอาใหม่นะ registry ก็คือ regedit มาจาก registry edit นะครับ regedit ทันไหมไม่ทันก็เอานะ แล้วก็อ่าอย่าหลุดเองนะเว้ย คุยใครวะเนี่ยอ่าหลังจากนั้นนะครับ ผมจะมีสคริปต์ของการเข้า registry เนี่ย ถ้าคุณท็อปไม่มีหรือหาไม่เจอตามเน็ตก็พิมพ์เอาตามนี้เลย พิมพ์เอา ถ้าไม่พิมพ์เอาก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตาม path เนี่ยครับ path ที่มันเขียนอยู่ แต่ผมขออนุญาตก๊อปไปเลยแล้วกัน หลังจากเข้ามาถึงปลายทางนะครับ มันจะเจอข้อมูลข้างในเนี่ย ให้หาคำว่า auto share server มีไหม ถ้าไม่มีเราหาต่อ อันนี้มันเป็น path เดียวกันนะครับ auto share work อ่าเจอแล้ว ค่าเนี่ยมันจะเป็น หนึ่ง อยู่โดย default ของ Windows นะครับ ถ้าเราปิดเปลี่ยนเป็น ศูนย์ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการปิดการที่เราเปิดแชร์แบบ default ไว้ของ Windows เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นการปิดไม่ให้มีการแชร์ข้อมูลหรือว่าถูก remote execute ผ่าน command line ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าปิดไว้ ก็ไอค่าถ้าปิดไว้เนี่ยคือค่าไอที่เราไปแก้ไว้ในแชร์ตัวนี้มันจะไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไอ admin string ครับจะไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ใหม่ได้ถ้าเราปิดตัวนี้ไว้หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปดูตัวที่ สาม ตัวสุดท้ายละดับเบิลคลิกเลย แต่มันคลิกเลยวะ เออ นั่นแหละ ก็มาดูตรงนี้ local account token filter policy ยาวชิป เลยวะ เออ แก้เป็นศูนย์เหมือนเดิม หรือว่าถ้าหาแล้วมันไม่มีเนี่ย ก็เท่ากับว่ามันไม่ได้ถูกเปิดไว้ ก็ไม่เป็นไร หรือว่าจะลบทิ้งไปเลยได้นะครับ ถ้าเจอ อ่า ประมาณนี้ คือถ้าเราปิดส่วนนี้ สองส่วนนี้ไว้เนี่ย มันการจะกลับไปแก้ให้มันแก้ในส่วนเนี้ย ให้มันมีค่าเหมือนเดิม มันก็จะลำบากมากขึ้น เขาต้องมาแก้ส่วนนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาแก้ ถ้าสมมติเขาจะทำนะครับ อ่า แต่ถ้าตรงนี้มันไม่สามารถแก้ได้จริงๆเนี่ย ถ้าไม่สามารถปิดหรือลบทิ้งได้จริง เพราะว่าเราจะมีความจำเป็นต้องแชร์ไฟล์ให้คนอื่นอยู่ผ่านแบบ file sharing อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย โฟลเดอร์ทุกโฟลเดอร์หน้าเดสก์ท็อปเราหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีส่วนของแชร์ ถ้าเราอยากแชร์ให้ใครในเครือข่ายของเราเนี่ย ในใน network LAN นะนะ แล้วก็กดแชร์ไปแล้วเลือก user ที่แบบ มันอยู่ในเครือข่ายเดียวกันหรือคอมพิวเตอร์อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเนี่ย มันก็จะเปิดสิทธิ์ให้คนนั้นเข้ามาได้นะครับ อืม หรือว่าเลือกเป็น everyone ตรงนี้มันจะมีให้เลือกได้ ก็จะแชร์ได้ แต่ถ้าไม่มีความจำเป็นแนะนำให้ปิดไปให้หมด แต่ถ้ามันจำเป็นจริงแนะนำให้ดูตรงนี้ครับ section คือถ้ามันไม่ปิดเนี่ย เราก็ต้องคอยมาสังเกตตรงนี้เอาครับว่า มีใครแอบเข้ามารีโมท command line หรือว่ารีโมทผ่าน เอ่อ network เราเพื่อมาเอาไฟล์ไหม ไอตัวตัวนั้นน่ะ ตัวที่ผมให้ดูอ่ะ ไอ ไดรฟ์ C ไดรฟ์ D อ่ะ คือมันจะเหมือนอย่างนี้เลยนะ เวลาทำงานจริง เวลาจะใช้ข้ามผ่านจริงๆอ่ะ มันจะเหมือน เหมือนเราเราเข้าไดรฟ์ C เราเลย เราจะเห็นไฟล์อย่างนี้เลย แต่เป็นอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ เราจะเห็นไฟล์อย่างเงี้ย แต่มันจะมาจากอีกเครื่องหนึ่งนะ ผ่านตรงเนี้ย C string เนี่ย อ่า แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก๊อปไฟล์ข้ามไปที่เครื่องเขาได้เลยเวลาเขาเปิดข้ามมานะครับ ถ้าเราเปิดไว้ตรงเนี้ย ประมาณนี้แหละครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์นะครับ ต่อคุณตัวคุณท็อปเอง ตัวหนอนหนังเอง หรือว่า เอ่อสังคมคุณท็อปเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่แบบอยากแชร์ อยากแชร์คลิปนี้ไปให้เขาอ่ะ เพื่อป้องกันหรือว่าเพื่อแบบไม่ให้ช่องมีปัญหาเกิดขึ้นกับเรื่องบ้าๆบอๆพวกนี้ก็ลองดูครับแชร์ได้เลยผมไม่มาย แล้วผมจะดีใจมากถ้าแบบมันสามารถช่วยได้หรือว่าจะดีใจมากถ้าสามารถแชร์ไปให้ตาเอกแล้วตาเอกสามารถป้องกันได้เนี่ย ดีใจมากเพราะผมก็รักช่องตาเอกรักหนอนหนังมากๆเพราะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะครับ ผมก็ดูทุกวันมันผมไม่อยากให้มันหายไปนะครับ ยินดีมากที่ได้ช่วยเหลือแล้วถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ ไอ ที Security หรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถโทรมาหาผมได้โดยตรงเลย ผมยินดีช่วยเต็มที่เลยครับ ขอบคุณนะครับ